เคยสงสัยไหมว่าเอาอาหารเข้า microwave แล้ว สารอาหารมันหายไปหมดเลยจริงดิ หลายคนเชื่อแบบนั้นเลยนะ ผมก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน ความเข้าใจผิดนี้มันมาจากเราได้ยินคำว่า คลื่น microwave แล้วรู้สึกว่ามันอันตราย น่ากลัว น่ากลัว อะไรที่เกี่ยวกับคลื่นอะไรแบบนี้ มันต้องทำลายทุกอย่างสิ แถมบางคนก็บอกว่ามันทำให้โมเลกุลของอาหารเปลี่ยนไป กลายเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ แต่ความจริงคือการใช้ microwave อุ่นอาหารเนี่ยแทบไม่ได้ทำลายสารอาหารเลยนะครับ จริงๆ แล้ววิธีทำอาหารแบบไหนก็ตาม มันก็มีการสูญเสียสารอาหารอยู่แล้วทั้งนั้นแหละครับ ลองดูงานวิจัยจาก Harvard Medical School ได้เลย เขาบอกว่าการต้ม ผัด ทอด ต่างหากที่ทำให้สารอาหารหายไปมากกว่า เพราะความร้อนที่สูงกว่า และใช้เวลานานกว่า ถ้าเรายังเข้าใจผิดว่า microwave ทำลายสารอาหาร เราอาจจะพลาดวิธีทำอาหารที่สะดวกและรวดเร็วไปได้ แถมยังอาจจะเสียเวลาทำอาหารด้วยวิธีอื่นที่ทำให้สารอาหารหายไปมากกว่าเดิมอีกด้วย ลองเปลี่ยนความคิดแล้วใช้ microwave ให้เป็นประโยชน์ดีกว่า อย่ากลัว microwave ครับ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ใช้ให้ถูกวิธี แล้วเราก็ยังได้สารอาหารครบถ้วนเหมือนเดิม เข้าใจตรงกันนะ